สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live ค่ะ เจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนวันนี้โฟกัสไปที่ตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ช่วงเช้าไปดูบรรยากาศ SET Index กันก่อนค่ะ ติดตามได้ในช่วง Wealth Recap ค่ะ ตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าสวิงตัวบวกลบนะคะ มาปิดตลาดในแดนสีแดงค่ะ ติดลบลงไป สี่จุดห้าเก้า จุดนะคะ ไปปิดที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าจุดสี่สอง จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายภาคเช้า หมื่นแปดพัน ล้าน เอ็ม เอ ไอ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งแปด จุดนะคะ ยืนที่ สองสามสองจุดสี่ศูนย์ จุด ด้วยวอลุ่มการซื้อขายนะคะ สามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท สำหรับห้าอันดับหลักทรัพย์ในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ นำโดยตัวของ เค ที บี ที่ฟื้นขึ้นมานะคะ ก็ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ สี่สิบ ตังค์นะคะ ยืนที่ ยี่สิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์นะคะ ตามมาด้วยธนาคาร K-Bank นะคะ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ Advance ย่อลงไป สี่ บาท เอส ซี บี บวกขึ้นมาได้ หนึ่ง บาทนะคะ และ Delta ย่อ หนึ่ง บาทค่ะ เรามาปรับพอร์ตจัดทัพการลงทุนกันดีกว่าในช่วงครึ่งหลังนะคะ ปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะ และโอกาสในการลงทุนหรือเก็งกำไรจะมีมากกว่าครึ่งปีแรกไหมนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ ร่วมพูดคุยกันกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ คุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
คุณหมวยสวัสดีครับ สวัสดีแฟนรายการ Wealth Talk ด้วยครับผม
ค่ะ คุณกรภัทรคะ ครึ่งปีหลังคุณกรภัทรมองตลาดบวกมากกว่าครึ่งปีแรกไหมคะ
<laughs> โอ้ต้องบอกว่า ก็น่าจะต้องบวกนะคุณหมวยเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ย ติดลบไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็
ค่ะ
อยู่ในกลุ่มที่เป็น worst performer นะครับก็คือผลตอบแทน
อืม รั้งท้ายเลยใช่ไหมคะ
กลุ่มที่แย่ที่สุดนะครับรั้งท้ายนะครับในภาพรวมนะครับจริงๆเนี่ยมันก็มีมี
ค่ะ
factor เหมือนกันช่วงแรกเองเนี่ยเราก็ รั้งท้ายอยู่แล้วแหละนะครับแต่มันมีรอยแยกนะครับรอยแยกในเรื่องตัวผลตอบแทนด้านการลงทุนเนี่ยก็คือช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆประเทศเองโดนในเรื่องตัว reciprocal tariff ซึ่งเป็น headwind การลงทุนหลักในช่วงต้นปีกันทั้งหมดเลยนะครับก็คือช่วงประมาณวันที่สองถึงวันที่เก้าเมษายนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมาตรการมันคลายนะครับ asset class มันเป็นภาพการดึงสถานะกลับนะครับเกิดจากการเอ่อ re-rate นะครับไม่ได้มองว่าสีข้างหน้าดีนะแต่ว่าราคาทรัพย์มันลงมันลึกเกินไป นะครับการ re-rate multiple เนี่ยปรับ position เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีภาพของการเจรจาการค้านะครับมันมีเรื่องตัวนโยบายการเงินนโยบายการคลังที่เข้ามาประคองเศรษฐกิจแต่ละประเทศนะครับเซ็ตไทยก็ rebound มาแล้วอ่ะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะจากฐาน หนึ่งพันห้าสิบหก
ค่ะ
ไปแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุด คุณหมวยก็จะเห็นว่าเอ้ยตอนนั้นเราก็เด้งมาดีนะแต่พอ กลางเดือนพฤษภาคมนั้นไปเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็สะดุดไปเลยนะครับมันคือ sentiment เชิงลบด้านการเมืองนั่นเองนะครับมันเริ่มเห็นตัว รอยแยกนะของความเป็น ปึกแผ่นของรัฐบาลนะครับแล้วก็เสถียรภาพนะครับด้วยความที่ ทุกประเทศเองเนี่ยต้องใช้นโยบายการคลังเข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อประคอง downside risk ในช่วงครึ่งหลังด้วยพอมันเจอภาพนี้เกิดขึ้นบ้านเราก็ม้วนลงครับก็ทำให้หลังวันที่เก้าเป็นต้นมาหลัง
ค่ะ
tariff shock เนี่ยเซ็ตไทยตอนนี้นะครับณถึงวันนี้นะ <laughs> ขึ้นมาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับแต่
อืม
เอ็ม เอส ซี ไอ ตลาดเกิดใหม่ขึ้นมาเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณหมวย
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ World ขึ้นมา สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นภาพที่ผมเคยบอกไปว่า เอ่อหลัง reciprocal tariff เกิดขึ้นเนี่ยนะครับหลัง tariff shock เนี่ย ภาพของตัวการ diversify เม็ดเงินจากสหรัฐเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นต่อเนื่องดอลลาร์จะอ่อนค่านะครับก็เป็นภาพที่เราเห็นกันว่าตลาดเกิดใหม่โดยรวม เขา perform ดีโดยเฉพาะ จีนนะครับเกาหลีนะครับฮ่องกงพวกนี้ performance ดีนะครับเอ่อของบ้านเราเองเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเอ่ออยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างจะรั้งท้ายแต่ว่าด้วยความที่ความเสี่ยงด้านการเมืองเนี่ยนะครับมันก็ price in เข้าไปในราคาเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมดูยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็ดูจากการที่หลังปี สองพันหก เป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราเจอความเสี่ยงด้านการเมืองเยอะมากนะครับหลายช่วงหลายตอนเนี่ยนะครับมันมีทั้งตลาดเองฟื้นเลยพอมีจุดเปลี่ยนทางการเมืองนะหรือว่าพอมีความเสี่ยงเข้ามานะครับซึ่งยังคาดการณ์บทสรุปไม่ได้นะครับตลาดยังไหลลงต่อนะครับหลายช่วงหลายตอนแต่ว่าสิ่งที่บอกได้ก็คือ wave ของ maximum drawdown ของประเด็นการเมืองแต่ละแต่ละรอบของบ้านเราเนี่ยหกครั้งด้วยกันเนี่ย มันจะลง average ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณหมวยนะครับแล้วคุณหมวยลองดูว่ารอบนี้จากกลางเดือนพฤษภาจนถึง
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ขอไปนะครับจนถึง หนึ่งพันห้าสิบสาม จุดเนี่ย มันลงมาถึง สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันลงมามากกว่า ระดับค่าเฉลี่ยของความเสี่ยงด้านการเมือง เก้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วมันเลยเป็นที่มาครับว่า
อืม
ด้วยความที่ตลาดลงมามากกว่าความเสี่ยง ที่มันเผชิญในอดีตนะครับว่าการเมืองมันจะ
ค่ะ
discount ประมาณนี้นะครับ risk premium ก็ดีดขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบ basis point มากกว่าในอดีตที่มันจะขึ้นเฉลี่ยมาสัก แปดสิบ basis point มันแสดงว่าตลาดมัน มัน price in ไปแล้วประกอบกับพอมันดำลงมาเนี่ยดำดิ่งลงมา
ค่ะ
พันธบัตรบ้านเราเนี่ยนะครับมีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องครับจากต่างชาติยิวลงเรื่อยๆนะครับ มันทำให้ตัว equity risk premium เนี่ยนะครับเด้งไปถึงบวกสาม เอส ดี มันเลยเป็นจุดที่ตลาดเองนะครับพอมันมีบทสรุปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันกำลังดึง position กลับนะครับเพราะฉะนั้นผมพูดแบบนี้เลยกันว่า ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยจะค่อยๆฟื้นแล้วนะครับจะค่อยๆฟื้นนะครับเอ่อเรื่องการเมือง
อืม
นะครับถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะคุณหมวยเป็นเรื่องอื่นๆน่ะ
ค่ะ
จะไม่ทำให้ตลาดเองเนี่ยลงไปทำโลใหม่แล้วนะครับเรื่องการเมืองนะที่เป็นเรื่องอื่นๆแต่ถ้าเป็นเรื่องการเมืองที่เป็นเรื่องที่เราไม่คาดหวังอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่คาดหวังคือเช่นเอ่อ วนลูปของการปฏิวัติ
สมมุติ อา
วนลูปของการปฏิวัติอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดปฏิวัติเนี่ยอันนี้ไม่แน่นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะผมบอกเรื่องอื่นก็คือเคสไหนก็ตามฉากทัศน์ไหนก็ตามเนี่ย
ค่ะ อืม
ตลาดจะไม่ลงไปทำโลละจาก <coughs> จากเรื่อง การเมืองอื่นๆนะครับจะไม่ทำไปลงไปทำโลใหม่นะครับแต่ถ้าปฏิวัติเนี่ยไม่แน่ผมเล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกันว่า
ค่ะ อืม
ตลาดเป็น price in มาแล้วนะครับส่วนเรื่องตัวประเด็นรอบด้านเนี่ยนะครับความเสี่ยงด้านอื่นของเศรษฐกิจโลกเองครับผมกลับมองว่ามัน
ค่ะ
ไม่ได้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้เป็นความเสี่ยงใหม่นะครับเรื่องการเจรจาการค้าต่างๆกำลังเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ตลาดเขากำลังรอดูครับว่ามันจะ
ค่ะ
unlock ภาพของตัวการฟื้นตัวนะครับซึ่งเป็นช่วงของการ re-rating ของบ้านเราเนี่ยนะครับ รอบใหม่นะครับได้มากขนาดไหนคำว่า re-rating หมายความว่าไง สินค้าสินค้าราคาสินทรัพย์มันถูกกดลงมามากนะครับเศรษฐกิจข้างหน้าไม่ดีแต่ว่าราคาสินค้าที่กดลงมาเนี่ยมันมากกว่า ฐานเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในระยะถัดไป มันเป็นรอบการกลับ position phase มันคือ phase ของการ re-rating นะครับในการดึงสถานะกลับเฉยๆนะคุณหมวยประมาณสักส่วนใหญ่ภาพแบบนี้จะอยู่สักปีปีครึ่งถึงสองปีประมาณนี้นะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ไปนึกถึงโควิด
ค่ะ
สิบเก้า จะเข้าใจภาพว่าเออเราเล่นไปล่วงหน้าปีสองปีเนี่ย เศรษฐกิจมันไม่ได้ดีขึ้นนะตอนนั้นนะครับแต่มันเป็นเพราะว่าราคาสินทรัพย์มันถูกกดลงมาแล้วแล้วก็มันมีความคาดหวังข้างหน้าว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะไปเปิดเมืองอาจจะมีวัคซีนเปิดเมืองได้นะครับรอบนี้เหมือนกันครับมันมีความคาดหวังว่า เจรจาการค้าจะเกิดนโยบายการเงินผ่อนคลายจะเข้ามา support นโยบายการคลังจะพอไปได้นะครับทำให้เศรษฐกิจปรับตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น upside ตรงนี้คืออะไรการผ่อนคลายนโยบายการเงินเร็วไหมนะครับ จนถึงระดับต่ำกว่า neutral rate หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
การขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาครัฐก็หมายความว่างบประมาณตอนนี้นะครับรัฐบาลรักษาการนะครับซึ่งตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นไม่ใช่รัฐบาลรักษาการรัฐบาลปกตินี่แหละครับภายใต้นายกรัฐมนตรีรักษาการซึ่งคาดว่าจะเป็น
รักษาการ ค่ะ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็จะนำ
ค่ะ
ทีมครม.ชุดใหม่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันที่สามนะครับ จริงๆเนี่ยมีอำนาจ เหมือนนะครับรัฐมนตรีปกติทุกอย่างเลยนะครับถ้านึกไม่ออกก็ ย้อนกลับไปสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับท่านเอง ถูก เขาเรียกอะไรพักปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
เอาเฉพาะวันที่ศาลสั่งแล้วกันเอ้ยตั้งแต่รับเรื่องจนถึงศาลสั่งแล้วกันนะครับประมาณสักสี่สิบวัน นะครับ
อืม
จริงๆอ่ะ คนที่ปฏิบัติหน้าที่แทนก็ทำหน้าที่ได้ตามปกติเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วนายกนะครับอาจจะชอบด้วยกฎหมายกลับมาได้อะไรก็ตามแต่นะครับสิ่งที่ ตัวนายกรัฐมนตรีรักษาการอนุมัติไปแล้วนะครับมันก็คืออนุมัติไปเลยไม่มีผลที่นายกจะมาย้อนหลังได้ไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะฉะนั้นอำนาจก็คือการบริหารยังเต็มที่อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเสียงรัฐบาลไม่เยอะประมาณสักสองร้อยห้าสิบหกถึงสองร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
vary ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับ การรวมเสียงในภาพรวมเพราะฉะนั้นตลาดจะรอดูแบบนี้คุณหมวยว่าข้างหน้าเนี่ย งบประมาณหกเก้าผ่านไหมถ้าผ่านนะครับแล้วก็การเบิกจ่ายงานในสามเดือนท้ายทำได้ดีด้วยอันนี้จะค่อยๆเปิด upside ให้ตลาดเพราะฉะนั้นครึ่งหลังเองเนี่ย ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับแต่มันจะไม่เร็วมากมันจะค่อยๆไปครับ เอ่อผมมองแบบนี้นะผมแอบคิดว่า ถ้าเป็นสิ่งที่ผมคิดทั้งหมดตอนนี้นะครับตอนนี้ผมแอบมั่นใจมากขึ้นนะครับว่า
ว่า
ตลาดหุ้นไทยอาจจะ bottom ไปแล้วผมเคยพูดนี้คุณหมวยว่าผมให้น้ำหนัก
อืม ค่ะ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับรอบก่อนหน้านี้
ค่ะ
ว่าหุ้นไทยนะ bottom ไปแล้วที่ หนึ่งพันห้าสิบหก
ค่ะ
นะครับแล้วผมก็คุยคุณหมวยไปว่ามันอาจจะลงมา test ที่เดิมอีกรอบหนึ่งได้ถ้าประเด็นความเสี่ยงการเมืองแรงนะครับคุณหมวยก็จะเห็นว่ามันกระแทกมาที่เดิมเลยนะครับจริงมันเหลือไปนิดนึงด้วยนะ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบสาม
อาๆใช่ๆ
แล้วมันก็เริ่มดีดกลับขึ้นมาแต่ตอนนี้ผมคิดคิดแบบนี้ว่าถ้าดู environment รอบด้านเนี่ยนะครับ trigger บ้านเราเหลือแค่เรื่องที่การเมืองที่ผมไม่คาดคิดอะเรื่องเดียว <laughs> นะครับคือถ้าไม่มีเรื่องนั้นผมคิดว่า ผมว่าน่าจะน่าจะได้ลุ้น bottom ไปแล้วนะครับตลาดหุ้นไทยนะครับเป็นภาพที่ผมประเมินไว้แล้วก็เราก็กำลังเตรียม
ค่ะ ค่ะ
มุมมองเชิงกลยุทธ์ที่จะออกมาให้นักลงทุนนะครับว่า ในการที่คุณจะซื้อหุ้นไทยเนี่ยนะครับในภาพที่คุณอาจจะไม่เห็นโอกาสและความหวังเลยเพราะมันเป็น worst performer เนี่ยนะครับแต่สิ่งที่เราเรียนรู้ในอดีตที่ผ่านมาก็คือ ทุกตลาดนะครับมันจะมี cycle แบบนี้หมดนะครับมีช่วงที่มันแย่นะครับแล้วมันก็จะปรับแก้แล้วมันก็จะดีขึ้นแล้วมันก็จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับ
ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยผมว่ามัน price in เข้ามาในราคาแล้วนะครับเอาง่ายๆเลย <coughs> cycle เนี่ยผมบอกไปแล้วว่า เอเชียดอลลาร์ สกุลเงินเอเชียเทียบดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าครับมันทำให้
ค่ะ
อี เอ็ม outperform นะครับเอาแค่เรื่องนี้นะครับมันก็กำลังเห็นว่า อี เอ็ม เอเชีย outperform และก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องด้วยเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยกำลังจะอ่อนค่าต่อเนื่องไปอีกเพราะว่าเฟดกำลังจะ step down ในการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับใน quarter สามนี้นะครับ ขณะที่บ้านเราเองเนี่ยจริงๆมันมาตาม อี เอ็ม เอเชียแต่มันมีรอยแยกด้านการเมือง คุณเหมยต้องนึกภาพออกนะ มันมีรอยแยกด้านการเมือง
ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า พฤษภา หุ้นลงมา แต่ตอนนี้มัน price in ไปแล้ว นั่นหมายความว่าตอนนี้มันจะเริ่มวิ่งขึ้นไปปิด gap แต่ไม่ได้บอกว่าจะเข้าไปเท่าเขานะ เราบวกมา สองเปอร์เซ็นต์เขา สามสิบเปอร์เซ็นต์เราจะวิ่งไปเท่าเขาอะมันต้องมี driver ด้านอื่น แต่ตอนนี้เราจะค่อยๆฟื้นขึ้นไป ผมจะบอกภาพนี้เลยเราจะค่อยๆฟื้นขึ้นไปนะครับงั้นครึ่งหลังเนี่ย
ค่ะ
คุณสามารถคาดหวังได้หุ้นไทยนะครับเลเวล พันสามร้อย เป็น at least ที่คุณจะได้มีโอกาสเห็นกันในช่วงที่เหลือปีนี้ครับผม
ค่ะ แล้วจะจัดพอร์ตยังไงดีคะถ้าภายใต้สมมุติฐานผ่านร่างพรบงบประมาณ
ครับ
ในครึ่งปีหลังนี้นะคะ
ครับ ก็พอร์ตการลงทุนเองเนี่ยนะครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้ธีมที่มันเด่นมันคือธีม reopening trade นะครับ คือการกลับมาเปิดการค้าของโลกได้ภายใต้บทสรุปด้านดีลการค้านะครับ ในระดับใดระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นที่มันอิงกับตัวหุ้นวัฏจักรเนี่ยมันจะ perform พวก ปตท จี ซี ไอ วี แอล ปูนซีเมนต์ไทยพวกนี้นะครับ มันจะสลับกัน perform ขึ้นนะครับ อันนี้คือภาพแรก อันที่สองหุ้นที่มันโดนกดลงมาจากเรื่องกำแพงภาษีนะครับ ซึ่งเป็น domestic play ก็คือเทรนด์ของ เอฟ ดี ไอ นะนิคม นะครับ จะเริ่ม perform ขึ้นนะครับ จับตาดูอมตะ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็หุ้นที่เป็น domestic play นะรับประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงนะครับ จะมีพวกกลุ่ม เขาเรียกอะไรนะ โรงไฟฟ้านะครับ กลุ่มค้าปลีกบางตัวที่หนี้เยอะๆนะครับ
ค่ะ
กลุ่ม ไอ ซี ที ซึ่งกระแสเงินสดมั่นคง earning เป็น upgrade revision นะครับ cash flow ดี ดอกเบี้ยลงเนี่ยจะเป็นภาพบวกต่อเขานะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มท่องเที่ยวกับโรงพยาบาลที่จะเป็นภาพของการที่ตลาดจะดึงเพื่อนกลับกับการเป็น core business นะครับที่สามารถแข่งขันได้ของไทยนะครับ และกำลังจะฟื้นตัวต่อเนื่องเอ่อผมมีภาพภาพหนึ่งนะแต่ว่าขออนุญาตอาจจะไม่ได้แชร์นะครับให้กับนักลงทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือภาพของตัว China นะครับ
ค่ะเป็นยังไงคะ
ออกมาที่ประเทศไทยนะครับ ระดับการดีดตัวนะครับจาก China มาไทยเนี่ยตอนนี้นะครับ เราเร่งขึ้นด้วยความชันนะครับ ความชันเลยนะ คุณเหมยรู้ไหมครับว่ามันเริ่มฟื้นแล้วนะครับ ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยเร่งขึ้นอย่างนี้เลย เป็นรองแค่ไหนรู้ไหมครับ แค่ประเทศไหนรู้ไหมครับ เป็นรองแค่สองประเทศซึ่งเราไม่น่าจะแข่งขันได้
ค่ะ คือ
ก็คือ ฮ่องกงกับมาเก๊า
ค่ะ
คือเขาเป็น เชื่อมโยงกับจีนพอนึกออกไหมครับคนจีนเริ่มออกมาครับ
อืมอืมอืม
และความชันของเราเนี่ยดีกว่าญี่ปุ่น นะครับ
ค่ะ
คือญี่ปุ่นน่ะมันก็อยู่ในโซนสูงนะ แต่ว่ามันก็เป็น drop ลงมาจนถึงกลางพฤษภาเหมือนกัน แต่ตอนนี้การดีดกลับฟื้นตัวเนี่ยความชันเราเนี่ยนะครับสูงกว่าญี่ปุ่น นั่นหมายความว่านักท่องเที่ยวจีนเริ่มกลับมาไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมบอกว่าเฮ้ยเรามีโอกาสในเรื่องตัวนักท่องเที่ยวจีนมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็สะท้อนว่ามาตรการของภาครัฐในช่วงก่อนหน้านี้มันแอบมีผลได้หน่อยเหมือนกัน เรื่องตัว
อืม
ให้อินฟลูเอนเซอร์ของจีนนะสองร้อยกว่าท่านเนี่ยไป
ค่ะ
ช่วย พี อาร์ แหล่งท่องเที่ยวไทยนะครับช่วย พี อาร์ ว่าเฮ้ยการท่องเที่ยวไทยมันมีความปลอดภัยนะนะครับ อันนี้ลองจับตาดูเดี๋ยวหุ้นพวกท่องเที่ยวเนี่ย earning ยังไม่ดีคุณหมวย ต้องบอกก่อนนะ
ค่ะ
earning คิว สอง คิว สาม อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่า valuation มันโดนกดมาแล้ว มันจะเป็นการกลับสถานะนะ ท่องเที่ยวกับโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะดึง position กันแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับครับผม
ค่ะ ค่ะ โดยรวมก็ถือว่ามีมุมมองที่สดใส เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะปรับแผนปรับกลยุทธ์ภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดความผันผวนภายในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องมีการปรับกันตลอดนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ คุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เบื้องต้นคุณกรภัทรประเมินนะคะว่า bottom ของตลาดหุ้นไทยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากค่ะที่จะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ภายใต้สมมุติฐานที่ว่าเราจะไม่มีความวุ่นวายทางการเมืองที่เป็นกรณีที่มีการตั้ง scenario ไว้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการวิเคราะห์ของบรรดานักวิเคราะห์นะคะ เกือบทุกสำนักจะมีการตั้งสมมุติฐานหลากหลายรูปแบบนะคะ โดยภาพรวมนะคะก็จะมีการตั้งสมมติฐานในกรณีอย่างเช่นนะคะ ยุบสภานะคะ เปลี่ยนตัวนายกนะคะ และรัฐประหารนะคะ ภายใต้สมมติฐานบวกบวกอีกก็คือเรื่องของการผ่านงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้เสร็จก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะคะ เพราะฉะนั้น ภาพรวมของการเมืองก็มีผลเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณรายจ่ายของปี หกเก้า นะคะ ที่จะต้องอนุมัติถ้าไม่อนุมัติเนี่ยอาจจะล่าช้าไปกระทบกับตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตามสมมติฐานว่าไม่เกิดรัฐประหารนะคะ ยังไงก็คิดว่าตลาดหุ้นไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วแน่นอนค่ะ ซึ่งเราให้น้ำหนักทางนี้มากที่สุดนะคะ ก็คือตลาดหุ้นไทยนั้นน่าจะไปต่อได้ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้นะคะ ก็คิดว่าตลาดก็น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปและมีโอกาสฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ แล้วก็ต้องมาจัดทัพการลงทุนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ภายใต้ความผันผวนทั้งปัจจัยในประเทศและปัจจัยต่างประเทศค่ะ ซึ่งเราจะเกาะติดนะคะ ทุกปัจจัยความผันผวนเพื่อมาวิเคราะห์นะคะ อุตสาหกรรมที่น่าลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ เพราะฉะนั้นฝากทุกท่านติดตามรายการ TNN Wealth Live ของเราเป็นประจำนะคะ ทุกวันที่ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายนะคะ และอย่าลืมติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนกับเราได้ที่ TNN Wealth ทุกแพลตฟอร์มค่ะ สำหรับวันนี้ธนวัฒน์ ปรชนและทีมงานสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online